เฮ้ย กัดมาขนาดนี้จะมาหาที่แก ไม่มี
ไอ้นี่เหล้าที่ไหนบ้างวะเนี่ย สองที่ใหญ่แค่นั้นเนี่ย
โอ้โหที่ใหญ่ยังไงอะ ตรงนี้
เสร็จแล้วเทแล้วใส่เลย อะไรเนี่ย เอาไงวะเฮ้ยเหล้านี่ที่ไหนบ้างเนี่ย
หรือว่า ที่ใหญ่เหรอ ยกขวดเหรอครับแล้วที่เล็กไม่ได้เหรอ
หรือเทเป็นดอก เหล้าเหลือไอ้วานทำไมวะเนี่ย
ก็นั่นแหละนะ วานเปล่า
ไอ้ถึงเหล้าเนี่ย
เราสุดวานใช่ป่ะ
เย็น เหล้าเนี่ย เท
ถ้าจานอะไรนะ
ถ้วยเหรอ
ถ้วย
ไม่ใช่เทเป็นถ้วยหรือว่าตั้งขวด
เฮ้ยเจม เจม ฝั่งโน้นเอาไปได้ยัง เจม ฝั่งโน้นอ่ะ จีดีอ่ะ
อันนั้นไปซื้อที่นู่นมาลูก เท่าไหร่ละ120
มันหนาวอ่ะ เอ้ย ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เชียงเม้งนะครับ ซื้อ ราชบุรี เมษาหนาวครับ โอ้โหหนาวอ่ะ21 องศา สวัสดีครับ
โอ้ ก็เหมือนผลไม้เมื่อกี้มันจะมีสี่ถาดใหญ่ แล้วก็
ปิดหน้ากันเลยไม่จำหน้ากันไม่ได้เลย เออ โควิดมาแรงเหรอน้องฟิน โอ้ จำกันไม่ได้เลย ปิดหน้าปิดตา จะปิดทำไมอะกลางทุ่งนาเนี่ยไม่ต้องปิดแล้ว
เอ้าฉันมาช้าไป
นี่ห้องกง
ต้องเอาหาดใหญ่นะลูก
ซิน จะทำยังไงให้รูปมันเต็มจอได้เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันว่าหูมันติดโฆษณาหรือเปล่า
เอ๊ะแปลกว่ะ
เคยมีหรอก